อีกหนึ่งคลิปตำรวจช่วยสารวัตรแบงค์มีแค่10 คนที่เผยให้ชัดมีใครยกอะไรมาถึงเวลาไหน กรณีถึง6ตำรวจและเซ็นปิดคดีปิดชีพตร.สายบัวและทน.1 สก. 2 บวกทหรือว่าสารวัตรแบงค์ที่บ้านกำนกกำนันที่โดยทั้ง6ตำรวจถูกข้อหาว่าเป็นเจ้าพนักงานเว้นปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือไม่ให้ผู้อื่นได้รับความผิด แฟนรวมไปถึงช่วยเหลือผู้กระทำความผิดโดยเจ้าหน้าที่ก็ที่ยังไม่ได้ตักการและเป็นการประกันตัวทุกกรณีรวมไปถึงผู้ติดตามของลวงคืนที่ทั้งจรทำงานและทางการนกนี่และวิธีสื่อสารทางด้านคุณตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ผัดพานและผู้รองรับบัญชาการตำรวจแห่งชาติและปร.ที่ได้เผยความคืบหน้าของคืนคดีนี้แต่เมื่อว่าตำรวจที่ได้ให้เหตุการณ์ได้เป็นแบงค์เป็น3กลุ่มและกลุ่มแรกเกิดการวิ่งหนีไปและทำอะไรไม่ได้เลยถือว่าเว้นในการปฏิบัติหน้าที่โดยกลุ่มแรกอาจจะออกหมายจับไปบางส่วนแล้วและส่วนกลุ่มที่2รวมไปถึงการทำร้ายพยานหลักกำนันนกนีและกลุ่มที่3และก็เขาพาคนที่เจ็บส่งโรงพยาบาลตรงนี้ก็เราก็ต้องให้ความเป็นยุติธรรมให้กับเขาเพจดังราวแปลงแฉกในที่ได้เผยคลิปและกลุ่มกับตำรวจที่ช่วยเหลือและสารวัตรกรหรือพร้อมกับชื่อบุคคลที่ใครบ้างโดยก็มีสืบสวนและก็สอบสวนถึงตำรวจสอบสวนตำรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดในวันที่ 6 กันยายน 256 พบว่าเป็นบุคคลที่ขับรถยนต์และก็ช่วยเหลือนำตัวคิวที่มาส่งโรงพยาบาลคือราบช.จานและจาดถึงโรงพยาบาลและเวลาจริงๆประมาณถึง 3 ทุ่ม 36 นาทีต่อมาบุคคลก็ขับรถและระบบระบาดนั้นก็ช่วยเหลือนำผู้กรองผู้กำกับการตำรวจทางหลวงเรือมาส่งโรงพยาบาลถือนายอันวาหรือนายพันนอและพลที่ขับรถแต่ไม่ทราบชื่อมีนายทันพอขับรถและต่างหลังจากมาติดๆหลังจากนั้นนายพันกอนั้นก็กาจาจอหรือว่าขับพอขับนั้นก็ขับรถตามหลังระยะทำให้รองผู้กำกับและในการตรวจทางหลวงและทางมาส่งโรงพยาบาลประมาณ4 นาทีและที่หลังจากพบและกล้องวงจรปิดและบันทึกภาพและพันกอได้อีกนายโดยโชในโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในห้องฉุกเฉินและภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้สืบสวนและสอบสวนรู้ว่าใครทำอะไรและที่อย่างไรจากที่นายพันชัยหรือหน่งยิงสารวิชิว ยิงวัดศิวะ